พี่น้องถามเรื่องอีดอีดินอัฎฮาจะถึงแล้วอาจารย์เนี่ยพี่น้องถามว่าในวันอีดอีดินอัฎฮาถ้าเราจะละหมาด ถ้าเราละหมาดเสร็จแล้ว เราไม่มีเงินที่จะไปทำกุรบานเราจะเชือดไก่เลี้ยงชาวบ้านได้หรือไม่ หวังดีตั้งใจดี
อืม
อยากทำบุญนะอาจารย์
อ่า แล้วไก่มันเป็นอุฎฮิยะห์ได้ไหมล่ะ
ไม่เจอ
เดี๋ยวเขาเข้าใจก่อนนะคือภาษาเราเน่ะเราเรียกว่ากุรบาน
ครับ
แต่ภาษาศาสนาเรียก
อุดฮิยะห์
อุฎฮิยะห์แต่ถามว่าเรียกกุรบานได้ไหมได้
ครับ
เพราะอันเนื่องมาจาก เชือด สัตว์อุฎฮิยะห์เนี่ยเพื่อเป็นกุรบานเนี่ยเพื่อตะกอรรุบันอิลัลลอฮ์
ครับ ตะกอรบัน
เพื่อให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ตอนนี้ศาสนาก็ระบุประเภทสัตว์ ว่าสัตว์อย่างไรที่จะใช้ทำกุรบาน นี่บางคนไปเข้าใจ ไปจำสูตรผิด เพราะบางคนบอกว่าสัตว์ที่จะเชือดกุรบานได้ต้องเป็นสัตว์ใหญ่ ช้างไง
ช้างก็ใหญ่เหมือนกัน
ได้ไหม
ก็เป็นสัตว์ใหญ่ตามที่เขาว่าเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิก็ไป
ไอ้ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่
จำสูตรผิดไปจำว่าสัตว์ที่จะเชือดกุรบานต้องเป็นสัตว์ใหญ่
ครับ
ช้างได้ปะ อ้าวบางคนเอาอีกสัตว์ที่จะเชือดกุรบานต้องเป็นสัตว์สี่ขา กระต่ายไง
กระต่ายก็สี่ขา
ได้ไหม เดี๋ยวบอกว่าไก่มันแค่สองขากระต่ายได้ไหมเอากระต่ายทำกุรบานได้ไหม
สี่ขาถ้าจำสูตรอย่างนั้นก็ได้
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กมันขึ้นอยู่กับว่าหรือสี่ขาหรือไม่กี่ขามันขึ้นอยู่กับ
ตัวบท
ศาสนา
กำหนด
กำหนดไว้เป็นสัตว์ชนิดใดบ้าง
ครับ
เท่านั้นแหละและอายุของมันเท่าไหร่ยังไง ใช่ป่ะ
ครับ
ตอนนี้พี่น้องถามว่าไก่
ไก่ จะเลี้ยงชาวบ้านได้ไหมไม่มีตังค์จะซื้อ
คือ เอาไก่ทำกุรบานได้ไหม
มันไม่ใช่ สัตว์ที่ศาสนาอนุญาตเลยอาจารย์
ไม่ใช่ศาสนาอนุญาตให้ทำกุรบานไม่ใช่ไม่อนุญาตให้กิน กินได้
กินได้แต่ว่าไม่ได้อนุญาตที่จะเอามาทำเป็นกุรบานเนี่ย
กินได้ ไม่สามารถเอามาทำกุรบานได้
ครับ
เพราะงั้นพี่น้องก็เชือดกิน
แล้วก็จะเลี้ยงก็ได้ผลบุญ
เชือดเลี้ยงแต่ เราเน่ะมีไก่
ครับ
แต่ศาสนาสนับสนุนส่งเสริม มื้อแรกของวันอีดเนื้อกุรบานไม่ใช่เนื้อไก่นะ
ครับ
เพราะงั้นเอาเชือดไก่เดี๋ยวจะแขก
เดี๋ยวกลับมากิน
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพอวันอีดแต่ประเพณีนิยมของเราเนี่ยก็คือไปเยี่ยมบ้านนู้นไปเยี่ยมบ้านนี้
ครับครับ ตาม มีอาหารการกินเตรียมเอาไว้
แล้วแต่ละบ้านก็มีอาหารเลี้ยงเห็นไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนก็กระตุปะขึ้นบ้านนู้นลงกระตุปะบ้านนี้ลงกระตุปะกระตุปะอะไร
ครับ มี ครับ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ขึ้นบ้านนู้น บ้านนี้ ไม่รู้ผมพูดถึงสภาพในอดีตที่ผมประสบนะแถว
เดี๋ยวนี้มี
อาจารย์รชิดิน
ยังมี
ก็ต้มมัดว่า
ครับสั่งทำแต่ไม่ได้ทำเองละ
เมื่อก่อนทุกบ้าน
ครับ
ต่อมาก็มีเปลี่ยนจากขนม เป็นขนมเทียนบ้าง
อืม
ขนมอะไรต่ออะไรบ้างใช่ไหม
ครับ
เปลี่ยนแนว
อืม
แล้วก็เขาก็จะมีแกงมีผัด มีอะไรต่ออะไร
เตรียมเอาไว้เลี้ยงแขกอ่ะ
เตรียมเอาไว้
อืมใครมาเยี่ยมเยียนกันอะไรครับ
ใครต่อใครมาก็เอาไป
ลูกหลาน
ตอนนี้ไอ้เนื้อที่เอามาแกงมาอะไรก็เนื้อกุรบานนะส่วนใหญ่ก็เอากินกันอะไรกันหรือไม่ก็
ครับ เดี๋ยวนี้ก็เอาย่างกันอืม
เอามาปิ้งเอามาย่างกินกันก็เนื้อกุรบาน
ครับ
ตอนนี้สำหรับรายนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแต่ถ้าท่านได้รับแจก
อืม
หรือไปร่วมไปละหมาดกับเขานี่ในแต่ละสถานที่ก็มีเลี้ยงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
มีเลี้ยงมีเนื้อกุรบานเลี้ยงกินเนื้อกุรบานเป็นอาหาร
มือแรก
มื้อแรกได้สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืมสลามสลาม
พอหลังจากนั้นท่านจะมาเชือดไก่เชือดเป็ด
อืม
เชือดอะไรต่ออะไรเลี้ยงแขกเรือที่มาเยี่ยมเยียน
เอาว่าไป
ก็ว่าไปไม่ได้เป็นไร
อืม ครับ อืม แต่ว่าก็
ก็ถือว่าเป็นการอะไรทำบุญเลี้ยงแขก
อืม ทำบุญ เลี้ยงแขกทั่วไปไม่ได้มีผลในเรื่องของกุรบาน
ไม่เรียกว่ากุรบาน
ครับผม อืมเอารายละเอียดเรื่องนี้สักหน่อยไหมอาจารย์
อะไร
ก็คือ กุรบานนี่คือมันจะถึงแล้วไง เรา จะเก็บเงินจะผ่อนหรือว่ามันมีวิธีจะทำตอนเนี้ยเก็บเงิน อยากทำ
เก็บเงินยังไงเก็บออมไว้เพื่อทำ
ครับ
หรือทำก่อนแล้วก็ จ่ายทีหลัง
อืมนั่นแหละ
ยังไงที่ถามอ่ะ
มันมีมันมีทั้งสองประเภทแหละมี
คือถ้าเก็บก่อนจะเป็นปัญหาอะไรล่ะก็ตังเราก็เก็บสะสมไว้สะสมไว้แยกเพราะบางคนนี่นะ
อืม ในปัญหาตรงนะ
อาจารย์รอชิดีน ผัวน่ะหยอด
อืม
ผัวน่ะหยอดกะปีนี้จะทำกุรบาน
จะทำกุรบานอืม
ผัวน่ะหยอด
ครับ แล้วก็
ฮะ
ยังไงต่อ
เอ๊ะจะรู้มันได้เท่าไหร่แล้วไปแกะดู
อืม อ่า
เหลือแต่กระป๋อง
เพราะว่า <laughs> มันหายไปไหนอะ
ผัวหยอดเมียหมุน
อ๋อ
ผัวหยอดข้างบนเมียแกะข้างล่างเมียแกะข้างล่างออก
อืม
แม่
คือเก็บ
คือถ้าอย่างนี้อดออมเก็บไว้เอาได้เวลาก็เอาไปทำ
อืม ครับ อืมปรากฏว่า
ก็ดีแหละ
ปรากฏว่ามันจะถึงพอถึงจริงๆเนี่ยจะต้องใช้เงินแล้วมันยังไม่พอไปยืมเข้ามาก่อนได้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ หรือว่า
คืออยากจะทำ
อยากจะทำ
จะบอกอย่างนี้นะว่าในกรณีของคนที่ไม่มี
ครับ
ศาสนาก็ไม่ได้บังคับ ว่าพี่น้องต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครเข้ามานะ
ครับ
ศาสนาไม่ได้บังคับถึงขนาดนั้นนะ
อืม
ศาสนากำหนดให้คนที่มีความสามารถที่จะทำที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันวะญะดะซิอาตันเอาซะอาตันใครก็ตามที่เขามีความสามารถที่จะเชือด
สลามสลาม
อุทิยะได้ฟะลัมยูฎอฮิแต่ไม่เชือดนบีพูดถึงคนที่มีความสามารถทำได้แต่ไม่ทำอ่ะไม่เชือด
อืม ครับ อืม
ฟะลายักรบันนะมุศ็อลลานาเขาอย่าได้มาเข้า ใกล้ที่ละหมาดของเราเลยอย่า
ครับ
มาร่วมมุศ็อลลาแต่ไม่ได้หมายความว่าอันนี้เป็นข้อห้ามว่าคนไม่ทำกุรบาน
อืม ห้าม
ห้ามละหมาดอีดไม่ใช่
อืม
อันนี้หมายถึง
การอะไรสำทับการ
ใช่
อืม
เป็นหะดีษที่นบีสนับสนุนส่งเสริมอย่างแรงให้คนมีทำ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนมีไม่ทำ
อืม คาดโทษเอาไว้ว่าอย่ามาเข้าใกล้
เป็นการตำหนิ
ตำหนิอืม
ตำหนิส่วนคนไม่มีล่ะโดนตำหนิไหม
อืมก็ไม่โดนสิ
ไม่โดนตำหนิเพราะงั้นก็ไม่ได้เป็นไร
ครับ
นี่คือพื้นฐานนะแต่ถ้าสมมุติว่าพี่น้อง
อืม
เอ้ยมันขาดอีกนิดเดียวอ่ะ
ขาดอีกนิดเดียวก็อยู่หยอดหยอดอยู่เนี่ย
ก็อยากจะถามล่ะรอปีหน้าแล้วจะอยู่ทันปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืมก็ไม่รู้ก็อยากจะทำเนี่ยอืม
อาจารย์รอชียืม 500ขาด 500ยืม500
อืม ขาด500 เอาไปเหอะไปเหอะ500เอาไป
เงิน500อาจารย์รอชีสำหรับคนบางคนนี่มันโอ้โห
อื ม
เยอะเนาะ
ครับ
เพราะว่าโอ้กว่าเขาจะเก็บหอมรอมริบได้อะไรต่ออะไรได้เยอะ
อืม
ตรงนั้นอยากจะทำเนี่ยมันเก็บได้แล้ว เก็บแล้วขาดอีก500ทำไง
อืมทำยังไง
ดูสิ
อืม
วันหลังวันอีดก็ ยังไม่มี
อืม
นะพอว่าละหมาดอีดแล้ววันหนึ่งเป็นเวลาที่เชือดได้
ครับ อืม
พอวันที่11ก็
อืม
วันที่12 ก็ยัง
ครับ
นี้วันที่13นี่มันจะหมดเวลาแล้วนะไม่แต่ถ้าหมดปีนี้มันจะอยู่ปีหน้าหรือเปล่าอาจารย์รอชีดมา
อืม อืม
ยืม500ไปซื้อ
อืม ครับ
ถ้าในกรณีที่เป็นการ ขอหยิบยืม
ครับ
ไม่มีดอกเบี้ยอะไรมาเกี่ยวข้องนะ
ครับ
ถ้ามีดอกเบี้ยมาเกี่ยวข้องพี่น้องเอา
จบเลย
อย่ายุ่งเลยออกไปไกลๆนะเพราะนี่จะทำมันเรื่องของอิบาดะห์นะ
อืม ครับ
อย่าเอาดอกเบี้ยเข้ามาเจือปน
อืม
แต่ถ้ามันไม่มีดอกเบี้ยไม่มีอะไรเอายืม
อืม
และเรามั่นใจว่าเดี๋ยวเราจะ หามาใช้ได้
อืมแค่นี้แต่ตอนนี้มันจะหมดวันแล้วเนี่ยเพราะ
มาใช้ได้แต่ตอนนี้มันจะหมดวันแล้ว
มันจะหมดวันเพราะว่าเชื่อได้ก็แค่4 วันนี่แหละ
ขอยืมก่อนขอยืมก่อนถ้าในกรณีอย่างนี้นะไม่เป็นไรนะอาจารย์รอชิดินนะ
อืม ครับ อืมต้องมั่นใจด้วยนะ ว่าจะคืนเขาได้ อืมอันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไร
อืมอัลฮัมดุลิลละ กรณีถ้าเชือดแล้วมัน ได้ทั้งครอบครัวไหมพ่อบ้านทำหรือภรรยาทำเอาภรรยามีเงินเนี่ยสามีไม่มี ได้ไหมอืม
ภรร
ภรรยามีหน่อย
ยารวย
ภรรยารวย
สามีจน
สามีจน
เป็นไปได้ยังไงล่ะคนอยู่ด้วยกันนอนด้วยกัน
อืมเขามีทรัพย์สมบัติแต่เราก็ไม่อยากจะไปยุ่งเขา
ก็นะมันก็นะ อัลลอฮ์สามีคนนี้ไม่อเลมเลยวะ
ยังไงอาจารย์
ฮะ
ยังไง
อัลลอฮ์ พูดได้สารพัด
อืม
แล้วบอกกับเมียไม่ได้ไง
อืมว่า
นะ
บอกว่า
มายืมตังค์ชาวบ้านยังได้เลยยืมตังค์เมียนั่นแหละ
อ่า
บางทำอะไรบางเอาไปทำอะไรอ๋อบางจะทำกุรบาน
<laughs> อืม อืม
คิดว่าเมียจะให้ไหม
อืม มันก็เป็นเรื่องดีก็น่าจะให้นะ อืม
แต่พูดนะยืม
อืมของเก่ายังไม่ใช้เลย
แต่จริงๆนะขอเอ๊ะนี่เอาเรื่องในบ้านมาคุยหรือเปล่า
<laughs> เปล่าไปไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยว อืม
มันก็บอกกล่าวกัน
อืมครับ
ก็ทำเอาสามีทำ <coughs> เราศักยภาพของเราเนี่ยมีความสามารถทำได้แค่นั้น
อืม
ก็ทำแค่นั้นมันก็ครอบคลุมได้ทั้งสมาชิกครอบครัวนั่นแหละ
ในบ้านเลย
ในบ้านนั่นแหละแต่ถ้ามีความสามารถมากกว่านั้นเราก็ดูสิความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาทำของเราส่วนหนึ่งของเมียส่วนหนึ่งของลูกๆคนละส่วนคนละส่วนคนละส่วนไป
อืม ครับ อย่างนี้ได้แจ๋วเลยไหม
แจ๋วสิ
แจ๋วเลยคนละส่วนคนละส่วนเลย
แจ๋วแต่ถ้าเรามีความสามารถแค่นั้นแค่ส่วนเดียว
อืมก็ได้ควบคุมทั้งหมด
ก็ได้ทั้งครอบครัวด้วย
ครับผม
ขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละคน
อืมครับ อีกนิดหนึ่งครับอาจารย์
อ้าวครับ
นี่ลูกเรานั่นแหละแต่มันออกเรือนไปแล้วแต่ค่าใช้จ่ายทุกวันนี้อะไรแต่อะไรมันก็อยู่กับเรานั่นแหละ มันจะรวมไปถึงทั้งครอบครัวตรงนี้ลูกที่แยกเรือนไปด้วยไหม
ลูกที่แยกครอบครัวไปแล้ว
อืม
ถ้าเป็นลูกสาว
ครับ
ก็ไปอยู่ภายใต้การปกครองของสามีนาง
ครับ อืมครับ
ถ้าเป็นลูกชายลูกชายก็ไปเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่ง
ครับ
คนละครอบครัวละ
อืมก็อย่างที่ว่าอะไรอะไรมันก็อยู่กับมะกับป๋านั่นแหละเพราะมันก็ยังไม่ค่อยจะมีอะไรมันก็แต่งงานแล้วแต่มัน
คือนั่นคือการช่วยประคับ
อืม ครับ
ประคอง
อืม
ช่วยประคับประคองแต่ถามว่าครอบครัวเดียวกันไหมคนละครอบครัว
คนละครอบครัวแล้วอืมครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ